สวัสดีค่ะเปิ้ลนะคะแม่บ้านตุรกีค่ะวันนี้เปิ้ลมากับขนมปังลูกเกดค่ะ สูตรนี้นะคะนวดมือค่ะนุ่มมากๆนะคะแล้วก็พักแป้งแค่รอบเดียวเองค่ะวิธีทำไม่ยากเลยนะคะแต่ก่อนจะไปชมวิธีทำอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ แช่ลูกเกดในน้ำเดือดนะคะประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะจากนั้นนะคะเราก็สะเด็ดน้ำแล้วซับให้แห้งก่อนนำมาใช้ค่ะใส่นมนะคะลงในอ่างผสมค่ะ น้ำค่ะ ไข่ไก่หนึ่งฟอง น้ำตาลทราย เกลือ ผสมนะคะให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีผสมให้เกลือและน้ำตาลทรายละลายดี เมื่อส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะยีสต์ค่ะ จากนั้นแป้งทำขนมปังค่ะ นมผงค่ะนมผงถ้ามีเป็นก้อนแบบนี้นะคะเนี่ยนมผงบางทีเขาจะเป็นก้อนๆนะคะเราก็ร่อนก่อนนะคะ ใครไม่มีนมผงสามารถใช้คอฟฟี่เมทนะคะหรือวิปครีมผงก็ได้นะคะ หรือจะตัดออกก็ได้นะคะไม่ใส่ก็ได้ จากนั้นนะคะนวดให้เข้ากันดีค่ะจนหมดผงแป้งนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลขอผสมให้เขาเข้ากันดีก่อนนะคะก่อนจะนวดด้วยมือ ใครมีเครื่องนวดแป้งก็สามารถนวดด้วยเครื่องได้นะคะ แป้งแฉะเล็กน้อยนะคะ แต่เดี๋ยวใส่เนยเข้าไปแล้วเนี่ยเขาก็จะแฉะน้อยลงนะคะ เพราะว่ามีความมันจากเนย เมื่อแป้งรวมตัวกันเป็นก้อนดีแล้วนะคะหมดผงแป้งแล้วนะคะใส่เนยค่ะ เนยใช้เป็นเนยเย็นนะคะแบบนี้นะ สำหรับใครที่นวดมือทริคที่จะไม่ให้แป้งติดมือนะคะก็คือเอามือเนี่ยขยำเนยก่อนแป้งจะได้ไม่ค่อยติด นะคะจากนั้นนวดให้เข้ากันเลยค่ะ จะเห็นนะคะว่าสำหรับคนที่นวดมือ แป้งแป้งที่เปิ้ลนวดก็แฉะติดมือบ้างนะคะสำหรับคนที่นวดมือนะคะใช้นวดสลับฟาดก็จะขึ้นฟิล์มไวนะคะสำหรับคนที่ใช้เครื่อง นะคะก็นวดจนขึ้นฟิล์มได้เลยนะคะคนที่นวดมือไม่ฟิล์มไม่เป็นไรนะคะแต่อย่างน้อยแป้งจะต้องเนียนแล้วก็ยืดหยุ่นดีค่ะ ตอนนี้ก็นวดจนโดเนียนดีแล้วนะคะแล้วก็แป้งเนี่ยร่อนออกจากโถเปิ้ลใช้นวดแล้วก็ฟาดด้วยนะคะแล้วก็นวดด้วย นะคะเขาก็จะเนียนไว ก็ ประมาณนี้นะคะไม่ไม่ได้เยอะมากจากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะเปิดโดออกมานะคะ เปิดโดนะคะเมื่อ เนียนดีแล้วสำหรับใครที่นวดเครื่องก็นวดจนฟิล์มก่อนนะคะ จากนั้นนะคะใส่ลูกเกดค่ะ แล้วเราก็นวดให้ลูกเกดเนี่ยเข้าไปข้างในนะคะ นวดต่อสักแป๊บหนึ่ง ไม่ต้องเยอะอะค่ะ ลูกเกดจะได้ทั่วๆนะคะ หลังจากใส่ลูกเกดนะคะแป้งเขาจะแฉะขึ้นเล็กน้อยนะคะเพราะว่าลูกเกดมีความชื้นนะคะเดี๋ยวเราจะ ปิดฝาเอาไว้สักสิบห้านาทีนะคะให้แป้งเนี่ยเขาดูดความชื้นจากลูกเกดนะคะแล้วแป้งแห้งลงนิดนึงระหว่างนั้นเราก็ไปเตรียมพิมพ์ที่จะใส่ขนมปังกันค่ะ หลังจากที่เราปิดฝาพักเอาไว้สักนี่ สิบถึงสิบห้า นาทีจะเห็นว่านี่แป้งแฉะน้อยลงนะคะนะเราปิดฝาเพื่อให้แป้งเนี่ยเขาดูดซึมของเหลวระหว่างนั้นเปิ้ลก็ไปเตรียมพิมพ์นะคะเปิ้ลใช้ถาด เจ็ดคูณเจ็ด นะคะ ถาด เจ็ดคูณเจ็ด เดี๋ยวเราจะตัดเป็นสิบหกก้อนนะคะแต่ถ้าสำหรับใครที่ใส่ลูกเกดแล้วแป้งไม่แฉะนะคะก็ทำต่อได้เลยแต่ถ้าใครแป้งแฉะแบบของเปิ้ลนะคะก็พักเอาไว้สัก สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะเขาก็จะ ดีขึ้นนะคะนี่เห็นไหมตอนนี้เขาก็ไม่แฉะแล้ว ก้อนละประมาณ สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด กรัมนะคะ สิบหก ก้อนใครจะแบ่งเก้าก็ได้นะคะเปิ้ลแบ่ง สิบหกนะคะนี่จะเห็นว่าหลังจากเราพักแป้งไปสักสิบนาทีเนี่ยแป้งตอนนี้ไม่แฉะติดมือเหมือนตอนแรกๆแล้วนะคะ เมื่อแบ่งแป้งเสร็จแล้วนะคะสิบหกก้อนนะคะจากนั้นเดี๋ยวเราจะครึ่งกลมเลยค่ะแล้ววางเรียงลงในพิมพ์เลยนะคะ กลมแบบนี้นะคะ แล้ววางเรียงลงในพิมพ์ นี่เลยนะคะ เราจะคลึงไปวางไป แถวละสี่นะคะ สี่แถวนะคะ สิบหกก้อน อ่ะ มันขึ้นรูปหมดแล้วนะคะ ทั้ง สิบหก ชิ้นนะคะ เรียงในพิมพ์ จากนั้นเดี๋ยวเราจะพักแป้งให้ขึ้นเป็นเท่าตัวนะคะ ให้แป้งขึ้นเนี่ยเกือบเสมอพิมพ์เลยนะคะ ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ นาทีโดยประมาณนะคะ อากาศร้อนอาจจะสัก สี่สิบ นาทีนะคะ แป้งขึ้นไว อากาศเย็นอาจจะมากกว่า หกสิบ นาทีก็ได้นะคะ ถ้าแป้งขึ้นช้านะคะ ดูให้แป้งขึ้นเกือบเต็มพิมพ์นะคะ ใช้ได้ค่ะ พักแป้งค่ะ ตอนนี้นะคะก็พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ แป้งก็ขึ้นดีนะคะ เกือบเต็มพิมพ์อย่างที่เปิ้ลบอกนะคะ ประมาณแบบครึ่งถึงหนึ่งเซนจะถึงขอบพิมพ์ประมาณนี้นะคะ ก่อนอบนะคะ เราจะทาหน้าด้วยไข่หนึ่งฟองผสมนมประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ทาบางๆด้านบนค่ะ จะเห็นนะคะว่าบางที่เนี่ยแป้งจะฉีกเพราะลูกเกด อันนี้เป็นเรื่องปกตินะคะ เมื่อทาไข่เสร็จแล้วนะคะนำเข้าอบได้เลยค่ะ อบสุกออกมาแล้วนะคะ จากนั้นนะคะทาเนยละลายด้านบนค่ะ ทิ้งเอาไว้ในพิมพ์ก่อนนะคะ สัก สามถึงห้า นาทีก่อนจะยกออกมานะคะ จากนั้นนะคะก็ทิ้งเอาไว้ให้เย็นเป็นอุณหภูมิห้องนะคะ เย็นสนิทดีก่อนที่จะจัดเก็บค่ะ ตอนนี้นะคะขนมปังก็เย็นดีแล้วเรามาดูด้านในกันนะคะ จะแปะให้ดูเลยนี่ นี่ให้ดูแบบนี่เนื้อเยื่อใหญ่เห็นไหมเห็นบ่โอ้ยน่าทานมากๆ แล้วก็นุ่มมากๆเลยนะคะ นี่นุ่มมากๆค่ะ นวดมือแล้วก็พักแป้งแค่รอบเดียวเองนะคะทำไม่ยากเลยนะคะ แล้วก็ลูกเกดเยอะแยะเลยนะคะทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะอ้ออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะ วันนี้เปิ้ลลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ